สวัสดีครับท่านผู้ชมผมนายกิติภพ keat-udron นะครับสวนเกษตรคุณหลวงนาโน วันนี้นะครับเรามีความยินดีจาก คุณลุงวิเชษนะครับซึ่งเป็นประธานกลุ่มของเกษตรอินทรีย์ของจังหวัด ชัยภูมินะฮะ วันนี้เรามาเข้ามาดูสวนลำไยนะฮะสวนลำไยของคุณลุงวิเชษนะครับที่ ใช้นาโนนวัตกรรมนาโนของเราใช้กับลำไยนะฮะดูสิครับลำไยดกหวานลำไยที่ท่านเห็นตรงนี้ครับเป็นลำไยพวงทองนะฮะ เป็นลำไยพวงทองแล้วสวนของลุงพิเชษนะฮะลุงวิเชษนะครับ ใช้อินทรีย์ทั้งสวนนะฮะไม่มีเคมีเลยและหนึ่งในนั้นมีแค่ นวัตกรรมนาโนของเราเข้าไปนะฮะ ปกติแล้วเราได้สอบถามคุณลุงเนาะ เราได้สอบถามคุณลุงว่าเมื่อปีแล้วเป็นอย่างไรบ้าง ปีที่แล้วลุงก็บอกว่าดกทุกปีแต่ที่แตกต่างจากปีที่แล้วก็คือสีของผลสีของเม็ดลำไยนะฮะสีของลูกลำไยนี้มันเปลี่ยนไป สีมันจะเข้มขึ้นนะฮะสวยขึ้นแล้วลูกก็จะโตขึ้นความหวานนะหวานแน่นอนครับหวานฉ่ำแน่นอนนะฮะ สำหรับเกษตรกรท่านใดสนใจที่จะใช้นวัตกรรมนาโนของเรานะฮะสามารถติดต่อได้ที่สวนเกษตรคุณหลวงนาโนที่เบอร์โทรศัพท์ 0895637418 ครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
อาหารเสริมเพิ่มผลผลิตใช้นาโนเพียงนิดผลผลิตทันใจ ผสมน้ำฉีดพ่นต้นใบ พืชผักโตไวสร้างรายได้มากมี อาหารเสริม YIC นาโนเร่งดอกผลให้โตปรับสภาพพื้นดินดี ใช้แล้วเห็นผลทันทีผลผลิตมากมีมีเงินใช้ไม่ขาดมือ เกษตรกรยุคใหม่ร่ำรวยทันใจจนต้องร้องอื้อ สุดยอดอาหารเสริมพืชมือถือ เรียกกันในชื่อว่าแคปซูลนาโน เร่งรากเร่งผลแต่กอ ดึงช่อไม่พอพืชลงหัวใหญ่โต ผลผลิตคิดแล้วได้มากโค ไม่ได้คุยโมแคปซูลนาโนเขาดีจริง ไรนาหรือสวนผสม ผู้คนนิยมใช้นาโนว่าเจ๋ง ลดต้นทุนผลผลิตไม่ทิ้งนาโนเขาดีจริง ใช้แล้วจะร่ำรวย